อาชีพในฝันของฉัน สวัสดีค่ะ วันนี้เอลิจะมาพูดเกี่ยวกับอาชีพในฝันของเอลิค่ะ อาชีพในฝันของเอลินั่นก็คือ เป็นคุณหมอค่ะ แล้วคุณหมอ รักษาให้เราหายป่วยค่ะ แล้วทำให้เราหายป่วยเร็วๆค่ะ แล้วอีกอย่าง คุณหมอก็ใจดีด้วยค่ะ คุณหมอให้วิตามินซีด้วยค่ะ คุณหมอช่วยรักษาเราเมื่อเราติดโควิดค่ะ นักรบชุดขาวก็คือคุณหมอค่ะ เพราะว่าคุณหมอรักษาให้เราหายเป็นโควิดค่ะ ต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 ค่ะ คุณหมอต้องใส่ชุด PPE ค่ะ แต่คุณหมอใจดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆอย่ากลัวคุณหมอนะคะ คุณหมอใจดีมากเลยค่ะ และอาชีพเสริมของเอลิคือดีไซเนอร์ค่ะ เพราะว่าจะได้ออกแบบชุดพวกนี้ค่ะ นี่ไงคะ ชุดนี้ แบบแปลงให้กลายเป็นชุดทหารได้ด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ต้องเอาหนังยางมารัดข้างหลังด้วยนะคะ ถ้าอยากให้มันอยู่นิ่งๆ ไม่อยากให้เราจับค่ะ แต่เอลิไม่รัดหรอกค่ะ หรือไม่ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีหนังยาง อีกตัวก็มีค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นชุดคอเต่าค่ะ มันดัดแปลงได้ด้วยค่ะ เป็นกรอบอกค่ะ แล้วก็เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ สวยไหมคะ อันนี้เอลิทำมาจากถุงเท้าคู่ที่เอลิใส่ไม่ได้แล้วค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็แบบนี้ได้ค่ะ หรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่เอลิเอาผ้าลูกไม้ที่เอลิที่มาจากกระโปรงของที่มาจากกระโปรงตัวที่เอลิใส่ไม่ได้แล้วมาตัดออกจากกระโปรงค่ะ แล้วทำเอามาติดค่ะ แบบนี้ค่ะ ที่เอลิอยากเป็นดีไซเนอร์เพราะว่าเอลิชอบวาดรูปค่ะ แล้วก็ชอบออกแบบค่ะ มีอีกตัวด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ อาชีพในฝันของเอลิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย